สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้ ก็ยังเป็นพระสมเด็จ ยุคปลายนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พระสมเด็จยุคปลายจะมี การสร้างเป็นจำนวนมาก เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สี่ ก็มีวาระสำคัญ หลายวาระนะครับ แต่ละวาระก็ สร้างพระ อย่างน้อยก็จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดังนั้นพระสมเด็จที่ทุกท่านได้ศึกษากัน แล้วเข้าใจว่ามีน้อยตามที่ ในวงการพระเขา ระบุไว้ แต่ความเป็นจริง พระสมเด็จจะมีเป็นจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันพระสมเด็จที่ ถูกตระกูลต่างๆได้เก็บรักษาไว้ บัดนี้ได้ถึงกำหนดที่จะออกมา ให้ ทุกท่านได้ศึกษาและรับชมและครอบครองกัน นะครับ พระยุคปลาย จุดที่เราต้องมาสังเกตก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ การตัดขอบพระค่อนข้างจะชิดเส้นบังคับพิมพ์ ทำให้มองเห็นลำบาก นะครับแต่ก็ยังพอมองเห็นเช่นด้านบน แล้วก็ด้านซ้าย ที่วงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนา จากนั้น เรามาดูการนั่ง พระยุคปลายการนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัด แล้วก็องค์ไหนที่กดพิมพ์ได้ลึก ติดชัดเราก็จะเห็นพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานี่นะครับ แล้วก็ถัดไปเราก็มาดูฐานสิงห์ ฐานสิงห์ของพระยุคปลายจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง บางพิมพ์ ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ อันดับสุดท้ายเราก็ต้องมาดูตรงฐานล่างสุดหรือฐานเขียง หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย แล้วก็จะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราเห็นชัดเจน โดยเฉพาะบริเวณเส้นซุ้มนะครับ มีบิดมีงอมีพลิ้วมีการม้วนเข้า เส้นสายต่างๆ ก็น่าจะโอเคนะครับ จากนั้นเราเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา เช่นตรงซอกแขน ตรงบริเวณ ฐานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวที่เรามองเห็นก็น่าจะมีความสูงความต่ำ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงถึงจะเห็นชัดนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะครับ เส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็มีเว้ามีโค้งมีบิดเบี้ยวเล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติ ของพระที่มีอายุเก่าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ มวลสารที่เราเห็นจากองค์พระ ก็น่าจะเยอะนะครับ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูง ถึงจะเห็นชัดว่า มีมวลสารอะไรบ้าง ด้านข้างนะครับ ขอบก็มีรอยปีรอยแยกมีรอยสไลด์ของ มวลสาร บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ถูกตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะเส้นสายสมบูรณ์พระเกศยาวแล้วก็เหมือนจะพาดซุ้มออกไป ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ องค์นี้น่าจะมีพระกันข้างเดียวนะครับ หน้าอกก็นูนเด่นซอกแขนลึก วงแขนวางสวย พระบาทซ้ายเห็นชัดเจนฐานสิงเล็กคมชัด ฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน อันนี้เป็นลักษณะของพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ บ่งบอกถึงความงดงามคลาสสิก เส้นสายที่สมบูรณ์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจน ถือว่าเป็นพระที่งดงามนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะครับ มวลสารที่เราเห็นก็ค่อนข้างจะชัดเจน เช่นจุดแดงจุดดำ ดินกำแพงนะครับ ประเดี๋ยวต้องมาดูว่า มีมวลสารอะไรบ้าง จากกล้องกระขยายสูง ตอนนี้เรามาดูภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงครับ ภาพนี้เป็นภาพของใบหน้านะฮะ จะสังเกตเห็นว่าเนื้อมีการเซตตัวนะครับ อันนี้เป็นร่องรอยของ เส้นรักที่ฝังติดอยู่ ในเนื้อก็มีมวลสารหลายอย่างนะครับ พระเกศ ยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือความเป็นธรรมชาติ ขององค์พระนะครับ หน้าอกนะฮะเนื้อก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำนะครับ มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็น ซอกแขนค่อนข้างจะลึกแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ ในบริเวณส่วนที่ลาดเอียงเช่นชายโครงรักแร้ ไหปลาร้าหัวไหล่ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น นะครับ พระแท้ๆนะฮะสีสันบนองค์พระเป็นตัว ที่เราต้องมาดูนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ สีจะมีหลากสีนะครับ ในสีเข้มก็มีสีอ่อนในสีอ่อนก็มีสีเข้มนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเลียนแบบ หรือพระที่มนุษย์ทำขึ้นมาสีสันจะเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับ ใน ผสมปนเปกันแบบนี้ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ สังเกตดูเส้นแขนนะฮะมีความเป็นธรรมชาติ มีความพลิ้ว เส้นสายขยุกขยิก เส้นของหน้าแข้งก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ความเป็นธรรมชาติปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับเนื้อที่มีลักษณะที่เป็นแบบนี้ ก็ต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เหมาะสมนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของฐานบัวแล้วก็ฐานสิงห์นะครับ เส้นสาย มีความพลิ้วมีความเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นลักษณะของเหล็กไหลเงินยวงนะครับ อันนี้เป็นดินสีฟ้า มีเศษลักนะฮะสีดำๆที่ยังติดอยู่ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวแล้วก็ฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ มวลสารก็ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ พระสมเด็จที่มีร่องรอยของการลงรักมาแต่ก่อนเก่า ก็บ่งบอกว่า เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ การลงรักในพระสมเด็จหรือการ รักษาเนื้อพระในพระสมเด็จถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ภาพนี้เป็นภาพหัวฐาน ล่างสุดด้านซ้ายนะครับ ปลายฐานจะตัดตรงกว่าด้านขวา อันนี้เป็นก้อนมวลสารนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของลักเก่า ภาพนี้เป็นภาพปลายฐานด้านขวานะฮะหัวฐานจะตัดเฉียง แล้วก็ ปลายฐานจะงอนขึ้นเล็กน้อย ภาพนี้ เป็นภาพ เส้นซุ้มด้านบนขวานะครับ ตรงนี้เป็น เหล็กไหลเงินยวงสีเงินเงินแบบนี้นะฮะ มีดินสีม่วงปรากฏให้เราเห็นด้วย มีลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ มีลักษณะของทองคำปรากฏให้เราเห็นนะครับ สรุปว่าองค์นี้มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเค นะครับ มีมวลสารที่จัดจ้าน ภาพนี้เป็นภาพฝั่ง ขวาขององค์พระนะครับ ถ่ายให้เห็นถึงพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารนะฮะที่เป็นสีฟ้า ตรงเส้นซุ้มก็เช่นเดียวกัน เราเห็นจุดดำจุดแดงเห็นมวลสารที่เป็นสีม่วงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ลักษณะเนื้อจะมีความแกร่งนะครับ ตามขอบตามมุมก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เศษลักเศษทานก็ปรากฏให้เราเห็น มวลสารประเภทจุดดำจุดแดงของว่านร้อยแปดของเกสรร้อยแปดก็ปรากฏให้เราเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นดินสีฟ้า อันนี้เป็นดินสีแดงนะครับดินสีฟ้าเศษลัก ดินกำแพง ดินสีเขียว ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มวลสารจัดจ้านนะครับ อันนี้เป็นดินสีเหลืองนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีเทาๆคุมไว้ ก็เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ มุมนี้เป็นมุมที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลัก วิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระองค์นี้มีใบหูข้างเดียวนะครับ บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ ลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ สอดรับกับหน้าอกหรือพระอุระที่นูนเด่น ซอกแขนลึกนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ในซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ การศึกษาสะสม เราต้องเน้นในเรื่องของธรรมชาติบนองค์พระ เน้นในเรื่องของความเก่านะครับ เรื่อง ดูตำหนิพิมพ์ทรง เส้นโน้นเส้นนี้ตามที่เราเคยเรียนรู้มาจากหนังสือก็ดี จากพระที่เซียนนำมาชี้ตำหนิพิมพ์ทรงก็ดี ก็ควรจะเลิก ศึกษาแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าถึงแม้ท่านจะ หาพระที่คล้ายๆกับของเขา แล้วก็ นำไปให้เขาดูเพื่อหวังที่จะขาย เขาก็ไม่ซื้อนะครับ วิธี ตัดปัญหาในเรื่องของการซื้อขาย ก็คือการตี พระเราเป็นพระเก๊นะครับ เราซึ่งไม่มีความรู้ ก็เชื่อตามเซียนนะครับ พระดีๆในมือเรา ก็กลายเป็นพระที่ไม่มีคุณค่า กลายเป็นพระเก๊ นำไปทิ้งๆขว้างๆ หรือก็ไปแจกให้คนอื่นนะครับ ปัจจุบันการศึกษาสะสมแบบสายอนุรักษ์แบบนี้นะครับ สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ ศึกษาโดยมีต้นแบบ จากบันทึกโบราณ จากตำรับตำราโบราณนะครับ ก็เป็นการศึกษาที่มีที่มาที่ไป สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ ความเก่า เป็นจุดที่เราต้องนำมาชี้ขาด ว่าพระสมเด็จที่เรามี หรือพระสมเด็จที่เราเห็น จะเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค เป็นพระแท้หรือไม่นะครับ ลักษณะของธรรมชาติเป็นตัวบ่งบอกนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติสร้างสรรค์ จะเป็นสิ่งที่มีค่ากว่า สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแขนซ้ายกันครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่ดูก็ต้องดูตามขอบตามมุมนะฮะ ดูความเป็นธรรมชาติ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีการตัดขอบด้วยมือ เส้นสาย ของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตึงไม่ยับไม่ย่นไม่มีปูนงอก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค องค์นี้ถือว่ามวลสารโอเคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นพระสมเด็จที่ มีการลงรักมาแต่ก่อนเก่า ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จที่มีการรักษาเนื้อพระไว้ มีการลงรักก็ดี มีการชุบยางไม้ก็ดี ชุบน้ำว่านก็ดี ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ มีโอกาสที่จะแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใด ถ้าเห็นได้พบเจอ ก็ควรจะเก็บนะครับ ลักเก่าที่ยังติดอยู่ จะเป็นสิ่งที่ดูง่ายนะครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสได้ ซื้อกล้องกระขยายสูงนะฮะ ก็ควรจะซื้อ นำมาใช้นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงครับ สองสามพันบาทก็มีนะครับ การขยายก็ไม่จำเป็นต้อง พัน เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ อย่างที่เขา เขียนไว้นะครับ แค่ร้อยกว่า X สองร้อยกว่า X ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่ามวลสารจัดจ้านนะฮะ มีทั้งทองคำ มีทั้ง ดินสีต่างๆ มีทั้งจุดดำจุดแดง มีทั้งผงพระพุทธคุณนะครับ เหล็กไหลเงินยวงก็มี ประเดี๋ยวเราจะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์อายุของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักในการ สร้างพระองค์นี้ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะบนองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ ทำด้วยเรซินหรือทำด้วยปูนซีเมนต์ น้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อกี้ ก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ จะหายไป ประเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง น้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ เราก็สามารถ ทำใช้เองได้นะครับ โดยเอาน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วน แล้วก็นำมาใส่ขวด ที่ สามารถหยดได้เช่นขวดยาหยอดตานะครับ เมื่อได้แล้วท่านก็นำมาเช็ค อายุพระสมเด็จของท่าน ที่ มีอยู่นะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นว่าองค์ไหน จะมีอายุเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะถึงตำแหน่งที่ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ ไม่ผ่านการเช็ดการล้างไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ ถ้าเอาขึ้นคอ สักพักนะฮะ สีสันต่างๆก็จะ เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเนื้อเปิด ปูนเปลือกหอย ที่งอกขึ้นมานะฮะก็ สีสันก็จะจางลง จะเห็น มวลสารจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่หยดน้ำยาแล้วนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ด แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็น ส่วนผสมหลักในการสร้างพระองค์นี้นะครับ ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น จากนั้นเราก็ ถ่ายรูปแล้วก็รีบเช็ดน้ำยาออกนะครับเพราะว่าถ้า ทิ้งไว้นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระ ทำให้พระ ด่างนะครับ หลังจาก ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดู ธรรมชาติขององค์พระต่อนะครับ ดูตรงพื้นผิวนะฮะว่า มีความสูงความต่ำหรือเปล่า มียับมีย่นหรือเปล่านะครับ ส่วนเส้นสายต่างๆเราก็สังเกตดูได้โดยเฉพาะเส้นซุ้มนะฮะ ว่าจะมี การเซตตัวไหม มีความสูงความต่ำไหมเส้นสายขยุกขยิกหรือเปล่า เส้นสายมีการม้วนเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ อันนี้เป็นดินสีฟ้าดินสีเขียว อันนี้เป็นก้อนพระสมเด็จเก่านะครับ อันนี้เป็นร่องรอยของรักเก่าที่ฝังติดอยู่ ปรากฏว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะโอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย พื้นผิวก็มียับมีย่นมีสูงมีต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระเกศผ่าซุ้มออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทองคำนะฮะ พระสมเด็จที่มีทองคำก็ โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็มีเหล็กไหลก็โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัย มี ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดสระก็โดดเด่นในหลายๆเรื่องนะครับ ตลอดจนมี ผงพระพุทธคุณทั้งห้าก็โดดเด่น หลายอย่างนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคนที่บูชาพระสมเด็จ ก็ต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะครับ มีทานมีภาวนา เมื่อ ทำได้ ก็จะประสบความรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เป็นพระสมเด็จที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ มี พระกันข้างเดียวนะครับ เส้นสายงดงามสมบูรณ์ มี มวลสารจัดจ้าน เป็นพระที่เอาขึ้นคอก็ ไม่อายใครนะครับ โดยเฉพาะ เวลาเนื้อที่เปิดขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ